ร้านยำชูรสของดีเมืองน่าน วันนี้เราอยู่กันที่น่าน เพราะว่าต้องมางานแต่งเพื่อน นี่ก็เลยจัดยำชูรสมาเลยจานใหญ่มากทุกคน เอาจริงๆก่อนเข้าร้านก็คิดว่าเขาน่าจะชื่อแบบยำชูรสชูรสชาติอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วก็คือตามชื่อเลยจ้ะยำชูรสอือหือนัวมาก คนชอบผงนัวแบบเรานี่คือยิ้มหวานกันเลยทุกคน แล้วเพิ่งมาถึงกันมันกำลังหิวๆอะเนาะก็คือกับข้าวเหนียวนี่คือเหมาะมาก แล้วด้วยความที่ว่าอยู่กันสามคนก็เลยไม่กล้าสั่งเยอะเพราะว่าจานใหญ่อยู่นะยำอะหมูทอดจิ้มแจ่วก็คือโอเคกรอบอร่อยทุกคน ไอเรามันเป็นพวกของทอด lover อยู่แล้วอะเนาะกัดเข้าไปคำแรกก็คือยกนิ้วให้อันนี้อร่อย ไก่ทอดเพิ่งทอดใหม่ๆก็อร่อยเหมือนกันทุกคนแต่ระวังร้อนนะ อันนี้ก็คือแบบร้อนมาก แต่นิสัยคนไทยไงไม่ยอมคายไงก็คือเคี้ยวไปจ้าทั้งร้อนๆนั่นแหละ เอาจริงมาน่านครั้งแรกนี่ก็ประทับใจนะกับข้าวอร่อยวันนี้ ก่อนจะไปงานแต่งเพื่อน เพื่อนเจ้าสาวนัดกันร้านเหล้าวันนี้ละจ้า เอาจริงคนน่านต้อนรับคนเชียงใหม่นี่กะไม่ให้พักกันเลยใช่ปะ